สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม เหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญโบราณ วันนี้พี่จอยก็ขอพูดถึงเหรียญ1บาทอีกสักวันนะคะ เป็นเหรียญ1บาทที่หายากมากๆนะคะ ติดอันดับที่4เหรียญหายากนะคะเป็นเหรียญชนิดราคา1บาทวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ปีพ.ศ. 2542 นะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นอันดับที่4เลยทีเดียวนะคะ ที่ติดอันดับเหรียญหายากตัวติดผลิตน้อยนะคะ วันที่ประกาศใช้ของเหรียญนี้นะคะ1บาทปีพ.ศ. 2542 วันที่ประกาศใช้ก็คือวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2529 นั่นเองนะคะ ราคาหน้าเหรียญก็จะเป็น1บาทนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ 20 มิลลิเมตรนะคะ ก็น้ำหนักของเขาก็อยู่ที่ 3.4 กรัมนะคะ ก็จะเป็นเหรียญคิวโปนิเกิลนะคะ ประเภทหมุนเวียนจำนวนการผลิตของเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2542 อยู่ที่ 224,389,000 เหรียญนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ 224,389,000 เหรียญนะคะ เพื่อนๆจ๋าเหรียญนี้หายากมากแล้วนะคะสำหรับปีพ.ศ. 2542 ชนิดราคา1บาท ราคาที่ซื้อขายกันถ้าเป็นเหรียญ UNC ก็อยู่ที่ 50 บาทถึง 80 บาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะคะ ก็อยู่ประมาณ 20 บาทนะคะ จะประมาณนี้ 15-20 บาทที่มีการซื้อขายกันสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะคะ พี่จอยก็บอกแล้วนะคะว่าพี่จอยไม่ได้รับซื้อนะคะ ก็มาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะว่าเหรียญไหนน่าสะสมเหรียญไหนที่มีราคานะคะ ยังไม่ได้รับซื้อขอให้พี่จอยได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋าหลายคนถามมานะคะ ก็อย่างที่บอกพี่จอยก็มาได้ข้อมูลมาก็มาบอกกล่าวให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมถ้าพบเจอเหรียญปีพ.ศ. 2542 เก็บได้เก็บเลยนะคะ การเก็บคือการออม ออมวันนี้เราก็มีกินมีใช้ในวันข้างหน้านะคะ หรือว่าเราออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต หรือว่าเราออมวันนี้ เพื่อที่เราจะเอาไปต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็อาจจะเป็นได้นะคะ เพราะว่าใครจะไปรู้นะคะ เพราะวันข้างหน้าจากเหรียญ1บาทอาจจะมีราคาเป็นร้อยเป็นพันก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่4หายากนะคะ ถึงแม้ว่าการจำนวนการผลิตจะเยอะนะคะ อยู่ที่224,389,000 เหรียญนะคะ ถือว่าไม่มากไม่น้อยเหมือนกันนะคะ สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2542 ชนิดราคา1บาท ก็ถ้าชอบสะสมก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมา หาเก็บสะสมเหรียญที่มีราคาแพงๆหายากนะคะ ถ้าเราพบเจอเพราะว่าเป็นเหรียญที่ยังหมุนเวียนในปัจจุบันพบเจอเก็บได้เก็บเลย เฉพาะผู้ที่ชอบสะสมนะคะ สำหรับพี่จอยก็จะเก็บสะสมเหรียญที่มีความสวยงามชัดเจน สึกหรอน้อยแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดพี่จอยต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ เม้นใต้คลิปไว้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ